การเฮ็ดให้ครอบครัวมีความสุขนี่โยมมีอยู่ห้าอย่าง หนึ่งอบอุ่น เฮาสร้างความอบอุ่นให้แก่บุคคลในครอบครัว สร้างความสัมพันธ์ เฮ็ดให้เขาอยู่นำเฮาอย่างมีความสุข บ่หวาดระแวง ข้อสองก็คือการเอาใส่ใจ เมื่อเห็นเขามีปัญหา ที่บ่สามารถแก้ไขได้เฮาก็เข้าไปซอยเหลือเขาไปอธิบายให้เขาเข้าใจ หรือว่าบุคคลในครอบครัวของเฮามีความทุกข์ เฮาก็ต้องไปเฮ็ดให้เขาคลายทุกข์ ข้อสามการให้อภัย ถ้าเรื่องนั้นมันบ่รุนแรง เฮาก็ต้อง ให้อภัยกันไปตักเตือนกันไปถ้ามันรุนแรงอีหลีเฮาก็ต้องปรึกษากันในครอบครัว ว่าสิเอาจังได แต่ว่าอย่าใส่ความรุนแรง ข้อต่อมาก็คือการสามัคคีกัน ถ้าครอบครัวใดบ่มีความสามัคคีกัน ครอบครัวนั้นแตกฮ้าง ข้อนี้ง่ายๆเลย เฮาก็ต้องมีความสามัคคีกัน ข้อสุดท้ายก็คือการสื่อสาร อันนี้ก็คล้ายๆกับข้อที่ผ่านมา เมื่อเกิดความขัดแย้งในครอบครัว เฮาอย่าสิปล่อยปัญหานั้นถิ่มไป เฮาก็ต้องซอยเหลือกัน คิดหาทางออกในเรื่องขัดแย้งนั้น เฮ็ดจังไดจังคลี่คลาย